หน้าหนาวต้องยกหื้อภาคเหนือ แต่หน้าฮักปะล้ำปะเหลือ ต้องยกหื้อสาวเหนือทั้งสองคนนี้เลยเจ้า สวัสดีเจ้าทุกคน วันนี้น้องแก้มหอมกับน้องบิวตี้ มาแสดงเต้นตี้สวนตุงและโคมเจ้า ก่อนจะขึ้นแสดง พวกเราสองคนก็เดินแอ่วกั๋นก่อนเจ้า ตี้นี่ยังมีดอกไม้หื้อถ่ายรูปอยู่นะเจ้า ดอกไม้ก็งาม คนก็งามเจ้า วันนี้น้องแก้มหอมกับน้องบิวตี้ ได้พาทุกคนมาชมบรรยากาศรอบๆ งานดอกไม้งาม สำหรับใผตี้บ่เกยมา ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาถ่ายรูปสวยๆ ได้นะเจ้า สุดท้ายนี้น้องแก้มหอมขอขอบคุณ คุณครูทุกคน และโรงเรียนอนุบาลพรรณี ที่คอยส่งเสริมหื้อมีความกล้าแสดงออกต่อสาธารณชน ผ่านเวทีต่างๆ หื้อเด็กๆ ได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่ น้องๆ หนูๆ คนไหน อยากมีความกล้าแสดงออก และเก่งเหมือนพี่ๆ มาสมัครเรียนที่โรงเรียนอนุบาลพรรณีได้นะเจ้า ดีแน่นอน น้องแก้มหอมคอนเฟิร์ม สำหรับวันนี้น้องแก้มหอมไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า